ก็ เอาครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube เซเบบนครับ อู้เปิดหน้างานใหม่ ลมค่อนข้างแรงครับกับเจ้า sumitomo sh สองร้อยสิบ ตัวนี้ เอฟ หก ครับ อ๋อ ทีมคุณ คุณต้อมณัฐพงศ์นะครับ โอ้โหทีมงานวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ย โอ้ มีแต่รถห้างครับอยู่นี่ รถบริษัททั้งนั้นเลย น่าจะลอกนาครับตรงนี้ อืม มีแต่ มีเมกาอยู่กี่คัน เมกาประมาณ สองสาม คันครับอยู่นี่ แล้วก็ตอนนั้นก็ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ ของ Isuzu ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับ เอฟ หก ครับ สองร้อยสิบ สี่สูบเทอร์โบไบแท็กแปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สองโอ้น่าจะไม่ใช้ carrier น่าจะเป็น roller ทั้งหมดเลยครับ ตัวนี้สี่สูบของ Isuzu ครับ สี่ เอช เค อู้คันนี้เดินมาไกลนะครับ กว่าจะถึงหน้างานตรงนี้ ประมาณ สองโลเศษๆได้ครับ เดินมาจากหน้างานอีกจุดหนึ่ง อู้สายเดินจริงๆอะ รถใหม่สนุกเดินเหรอครับ ช่วงล่างนี่ยังเปียกอยู่เลยครับคันนี้ รถคันนี้อายุอานามน่าจะยังไม่นานครับ น่าไม่เกินปีหนึ่งนะคันนี้ น้ำหนักปฏิบัติการเขาอยู่ที่ ก็ ยี่สิบตันครับ ยี่สิบตันกับอีกหนึ่งร้อยโลนะครับ เมื่อกี้ก็ หนึ่งจุด หนึ่ง คิวพอดีเลย พูดถือว่า up size ขึ้นมาจาก เอฟ ห้า เยอะเลยครับ พูดธรรมดานี่ทีมงานนี่รถห้างเยอะนะ วันนี้ น่าจะถอดถอยไปประมาณ สองสาม คันได้ครับ น่าจะประมาณสามคันได้ อืม บูบามนี่ก็เสริมแผ่นเหล็กหนาพิเศษครับ เครื่องยนต์ร้อย ห้าสิบเก้าแรงม้าครับคันนี้ โอ้โห เครื่องใหญ่มาก sumitomo ทุกวันนี้ก็คนเริ่มใช้เยอะแล้ว ใกล้เข้าช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ ช่วงนี้ก็ วันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้ว <laughs> วันพรุ่งนี้ก็เข้าดาวแล้ว ขอโทษครับ พรุ่งนี้ก็ สามสิบเอ็ดแล้ว คันนี้น่าจะ รถห้าง น่าจะไม่ใช่รถห้างหรือเปล่าครับ น่าจะไปไปทางไม่ใช่นะ แต่สไตล์รถห้างเลยแหละนี่ รถห้างไม่แน่ใจนะครับว่ามีแคปไหม น่าจะไม่มีครับ ส่วนใหญ่ผมเห็นรถห้างไม่ค่อยมีแคปนะ อืม เดี๋ยวต้องรอดูทางออกครับ ทางออกผมดูมันเหมือนจะยากๆอยู่นะ ทางออกนี่ไม่มีหมูนะครับ <laughs> ทางออกไปดีไซน์ด้วย หาที่ไปปูครับ ไปปูหน้าทางใหม่ครับ น่าจะเรียบร้อยเพราะว่ารถห้างนี่รอบจะไม่เร็วเท่ารถประกอบครับ ตามที่ผมดูมานะ อู้ทำไมมันลึกลงลึกลงเลย <laughs> ขอบขอบนี่ยังสูงเลย อ๋อ ด้านหน้าน่าจะไม่รอดกันแล้ว อู้ น่างานเที่ยวแล้ว น่าไม่ใช่งานเหมา โอ้โห ไปครับเจอกันด้านหน้า